ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะ
โอ๊ยข้างหน้าสิวนไปสิ โอ๊ย แล้วจะจอดตรงนี้เลยเหรอ
ก็ใช่อะสิเจ๊
นี่มันที่จอดรถ VIP นะ
แต่เราวนมา3 รอบแล้วนะแล้วก็ไม่มีที่จอดด้วย ไม่เป็นไรหรอกไปขนของกันแล้วค่อยกลับมาเอารถ
โอ๊ย มาฉันช่วย
ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้โซนตรงบล็อก A เนี่ยผมว่าต้อง renovate นิดนึงนะ เพราะว่าผมจำได้ว่ามันจะมีร้านใหม่มาลงตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรับนิดนึงให้มันเข้าธีมกัน
โอเคค่ะ
มีอะไรอะครับ
พอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยค่ะ มีรถจอดขวางรถคุณประกรณ์อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์ดูให้นะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคนนี้ผมจัดการเองขอบคุณฝากด้วยนะพิมพ์
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฉันนึกออกแล้ว ที่แกใจกล้าหน้าด้านไปจอดรถตรงนั้นน่ะเพราะว่าแกแอบกิ๊กกับลูกเจ้าของห้างอยู่ใช่ปะ
แกพูดอะไร
นี่แค่ไปกินข้าวเขาครั้งเดียวอะเหลิงแล้วนะ
ใครบอกว่าแค่กินข้าวเจ๊
ยังไง อย่าบอกนะ ว่าเมื่อคืนน่ะ เขาแอบไปหาแกที่ห้องเฮ้ยไปไหม
เฮ้ย ไม่ใช่
ฉันจะหาแบบลูกเจ้าของห้างอะ
ไม่ใช่เมื่อคืนน่ะ เขาส่งข้อความมากู๊ดไนท์
โอ้ยแค่ส่งข้อความมานะ เขาก็ส่งมาตามมารยาทป่ะ
ไม่ใช่มารยาทนะเจ๊ เพราะว่าในข้อความนั้นเนี่ยฉันสัมผัสได้ถึง ความจริงใจและก็ความรู้สึกดีๆที่เขามีให้ฉัน
มโน
ไม่ได้มโน ผู้ชายคนนี้แหละคือคนที่ฉันจะใช้มดลูกด้วย
โอ้โห มุ่งมั่นสุดๆ
ใช่
ใช้มดลูกอะไรกันเหรอครับ
หมดลูกที่มันอยู่เหนือ อุ้ย อุ้ย คุณประกรณ์บังเอิญจังเลยนะคะ
ไม่บังเอิญหรอกครับออฟฟิศผมอยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อ นี่มันห้างคุณประกรณ์นะคะแบบ นั้น เดี๋ยวฉันไปส่งของก่อนนะ คุณประกรณ์คะคุยกันเรื่องมดลูกเอ้ย ฉันไปแล้ว
เมื่อกี้ที่คุยกันเรื่องใช้มดลูกนี่หมายความว่าไงครับ
<laughs> ได้ยินด้วยเหรอคะ
ได้ยินนะ
อ๋อมันเป็นเหมือนแสลงอะค่ะ
อือฮึ
คือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสมัยนี้เขาก็พูดจากันแบบนี้ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคุณอยากให้ผมใช้ป่ะครับ
<laughs> อืม
ผมล้อเล่นนะครับ
ล้อเล่นเหรอคะ
ครับ
อุ๊ย อุ๊ย
อะไรครับ
โอ๊ย
เป็นอะไรป่ะครับเนี่ย
คือ ปวดท้องอะค่ะ
ปวดมากไหมครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวไปนั่งนั่นก่อนแล้วกันนะครับไป
โอเคค่ะโอ๊ย
ค่อยๆค่อยๆเดินนะครับ เป็นไงบ้างครับ โอเคขึ้นไหม นี่ เรียมป่วยเป็นอะไรครับ คือผมที่ผมถามเพราะว่าเมื่อกี้เห็น ปวดท้องหนักมากก็เลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหนักมากหรือเปล่า
เป็น ฉันป่วยเป็นช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ
ช็อกโกแลตซีสต์
เพิ่ง ตรวจเจอเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ แต่ว่าที่ปวดท้องนี่น่าจะเป็นเพราะยกของหนักเมื่อกี้ค่ะก็เลย แต่ว่า ไม่เป็นไรอะค่ะ
แต่ ดูไม่เหมือนคนป่วยเลยนะครับ ขนาดป่วยยังน่ารักขนาดนี้เลย
ทำไมล่ะคะคนป่วยนี่ต้องนอนซมอยู่บนเตียงที่บ้านอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอคะ อีกอย่างนะโรคที่ฉันเป็นมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นค่ะอีกหน่อยเนี่ยฉันก็คงจะ ปรับตัวกับมันได้
แต่ว่าคราวหน้าเนี่ย ถ้าคุณต้องยกของหนักอ่ะห้ามยกเองนะ โทรบอกเพื่อนหรือบอกผมก็ได้ผมมาช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่อยากต้องเป็นภาระใครอะ แล้วอีกอย่างนะฉันอยากจะใช้ชีวิตได้แบบคนปกติด้วย ยิ้มอะไรคะนี่คนป่วยนะเนี่ย
ผมไม่ได้ยิ้มเพราะคุณป่วยครับ คือ ผมจะถามคุณว่า วันเสาร์คุณว่างไหมครับ
ทำไมอะคะ
ผมอยากพาคุณไปที่ที่หนึ่ง
ที่ไหนคะ
ไม่บอกครับ ถ้าบอกก็ ไม่เซอร์ไพรส์ครับใช่ไหม ไปไหม
ไปออกรถ เป็นไรเนี่ย
เขาชวนฉันไปเที่ยวเจ๊
ว้ายก็ดีสิ
ฉันจะได้ใช้หมดลูกแล้ว
ทำไงดี ทำไงดี ทำไงดีทำไงดี โทรหานกหวีดไหม
โทรหาน้องหวีนะเจ๊เพราะฉันจะต้องแต่งตัวสวยๆ
เอาชุดที่สวยที่สุดเลยแต่ตอนเนี้ย สิ่งที่เธอต้องทำ คือบริหารมดลูกบริหารก่อนทำตามฉันนะนี่เก่งมันขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้เก่งมันอย่างนี้ปึ๊บ
แกคุณกำลังจะพาแกไปไหนเหรอ
ไม่รู้
แล้วจะไปยังไงอะไปกับรถหรือไปกับเรือ
ไม่รู้
มีใครไปด้วยปะ
ไม่รู้
ไม่รู้ขนาดนี้ไม่ต้องไปดีกว่าไหม เฮ้ยแล้วฉันจะเลือกชุดให้แกไงเนี่ยไม่รู้อะไรสักอย่างเลย
เขาบอกว่า เขาจะพาฉันไปเซอร์ไพรส์แล้วก็ให้แบบแต่งตัวแบบสบายๆอ่ะ
สบายสบายแบบคนรวยน่ะมันต้องน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ High Fashion คืออะไรอ่ะ โอ๊ยไม่รู้อะไรเลยเดี๋ยวเปิด IG ไฮโซให้ดูว่าเขา vacation กันไปยังไง
โอเค Oh my god กระดังแล้วเหลี่ยม
พี่ลงวิดีโอของแก แกต้องดังแล้วซุปเปอร์สตาร์ลงวิดีโอของแก
ฉันจะดังได้ยังไงวะแก ไม่เห็นหน้าฉันเลยในคลิปอะ มาสคอตบังหมดเลยอะ โอ้
เออ เรื่อง MV แกอะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนนางเอกนะ
อ้าว ทำไมกับพี่ โมเขาแค่มีคลิปหลุดอะ แล้วเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนี่ ไม่เข้าใจว่า เป็นเรื่องใหญ่โตอะไร
ฉันเข้าใจนะเว้ยว่าแกอยากให้เพื่อนได้งานอะ แต่แฟนคลับเขาไม่ชอบ แล้วนี่แกดู ดูนี่ ติดแฮชแท็กนางเอกที่ไม่คู่ควรและก็ติดเทรนด์มาพักใหญ่แล้วด้วย
พี่ ถ้าขนาดนางเอก MV อ่ะ ผมยังเลือกเองไม่ได้ ต่อไปชีวิตเนี้ย จะเลือกอะไรเองได้ไหม
ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะ